มาจ้ามาจ้ามื้อนี้ยายตูอั่นเฮ็ดมุนอันข้าวเหนียว มุนข้าวเหนียวอัน ใบเตยจ้า ตัวส่วนประกอบยายตูบ่ได้เอาให้เบิ่งยายตูของกันแล้ว เฮ็ดผู้เดียวยาก มุนข้าวเหนียวใบเตยนะคะ วันนี้ค่ะ บ่เฮ็ดไฟแห้งด้วยจ้าไฟอ่อนๆ คิดอยากพี่น้อง อยู่ซื้อเมีย พอดีอั่นซื้อข้าวใหม่มา มีข้าวใหม่ ข้าวใหม่สวยๆ มันโลอั่นเฮ็ดข้าวเดียวประมาณโลโลขีดสองขีดเลยจ้ะ โลขีดสองขีดนะคะ ใบเตยเจ็ดใบให้ตูใส่ใส่แล้วก็ตูปั้นปั้นแล้วก็กรอง มะพร้าวสด สองลูก กะทิกองใหญ่บ่ใส่บ่เบิดดอกจ้ะ เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวจะเอาใส่ถาด
หั่นบ่ กับข้าวไหม
รอเย็นแป๊บหนึ่งรอเย็นแป๊บหนึ่ง เอาลงถาดแล้วเอาลงถาดแล้ว คิดว่าบ่ให้แปดอันนี้ยังแปดอยู่ยังอันนั้นอยู่ อันนี้มันบาง นี่ บ่เต็มกระถาด นี่สีสวยมันเย็นแล้วยายตัวสิปาดเอางามาห้อย เป็นตากินบ่เป็นตาแซ่บบ่บ่ได้อยากทักมาเด้อจ้า แล้วเย็นแล้วจ้านี่ตัวสิปาด สิตัด ตัดใหญ่เติบ แซ่บแซ่บหวานหวานพี่น้อง เอางามาห้อยก็แซ่บพี่น้องตอนยายตูจักสิห้อยบ่ห้อยขี้กันไปหาซื้องา ชึบดีเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ หุนข้าวเหนียว ถ้าเตรียมสูตรแท้ก็ต้อง มีงามาใส่นะพี่น้อง เบิ่งใส่เขาไปซื้อให้ไปบ่